สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็กลับมาพบพ้อกับแม่ปอยพาเพลินอีกแล้วนะจ้า มื้อนี้แม่ปอยจะเฮ็ดของหวานเป็นเมนูคลายร้อนอีกแล้วนะจ้า คือ วุ้น มะบักม่วงนะจ้า จ้ะ เฮ็ดง่ายๆจ้า วุ้นกะทิมะม่วงนะจ้า แม่ปอยจะใส่เป็นบักม่วงสุกเด้อจ้า จ้ะ ขั้นตอนแรกก็ไป เริ่มผสมผงวุ้นกันก่อนนะจ้า ใส่กะทิลงไปจ้า แม่ปอยจะใส่กะทิอยู่ สองลิตรนะจ้า สูตรนี้หวานมันเข้มข้นจ้ะ แล้วก็ ผงวุ้นจะบ่คายตัวเป็นน้ำนะจ้า เวลา เฮ็ดออกมาเป็นวุ้นแล้ว ใส่น้ำเปล่าลงไปจ้า น้ำเปล่าแม่ปอยใส่อยู่สามร้อยมิลลิลิตรนะจ้า แล้วก็เทผงวุ้นลงไปเลยจ้ะ ยี่สิบห้ากรัมหรือว่าหนึ่งซองนะจ้ะ เทลงไปเลย จ้ะ คนจนกว่าผงวุ้นจะละลายลงไปในน้ำนะจ้ะ แล้วแม่ปอยจะแช่ไว้ ให้ผงวุ้นกินน้ำไว้ก่อนนะจ๊ะ จักสิบนาทีนะจ๊ะ จ้ะ เดี๋ยวปล่อยให้ผงวุ้น แช่น้ำไว้แบบนี้ก่อนนะจ้า เดี๋ยวค่อยกลับมาพบพ้อกันใหม่ ตอนนี้ก็ครบเวลาที่แม่ปอยแช่ผงผงวุ้นไว้แล้วนะจ๊ะ ใส่เกลือลงไปจ้า หนึ่งช้อนชาจ้า น้ำตาลแม่ปอยจะใส่อยู่ หกร้อยกรัมเนาะจ้า สามารถปรับเพิ่มหรือลดได้ตามความมักเลยจ้า แม่ปอยใส่อยู่หกร้อยกรัม แม่ปอยใส่เป็นน้ำตาลทรายขาว แล้วก็ใส่ใบเตยลงไปจ้า เพิ่มกลิ่นหอม แม่ปอยจะตัดใส่แบบนี้ ใส่ไฟอ่อนหาไฟกลางเด้อจ้า แล้วก็ให้คนเรื่อยๆเลยจ้า อย่า อย่าพักมือโดนเนาะจ้า เพื่อที่จะ เวลาวุ้นจับโตกันแล้วเนาะจ้า จะบ่ได้เป็นวุ้นคายน้ำนะจ้า จ้ะตอนนี้ เนื้อกะทิก็บ่เป็นเม็ดทรายแล้วเนาะจ้ะผงวุ้นละลายแล้วเรียบร้อยเนาะจ้ะน้ำเดือดแล้ว จ้ะปิดไฟได้เลยจ้า นี่จ้ะบ่เป็นผงทรายแล้วเนาะจ้ะบ่เป็นเม็ดทรายเนาะจ้ะ ปิดไฟเนาะจ้า ระหว่างที่รอให้ น้ำกะทิอุ่น ไปปอกเปลือกบักม่วงรอได้เลยจ้า ปอกเปลือกบักม่วง เฮ็ดเป็นชิ้นๆนะจ้าเฮ็ดชิ้น บ่ต้องชิ้นใหญ่แรงเด้อจ้า บักม่วงขอให้เป็นบักม่วงสุกเด้อจ้าใส่เป็นสายพันธุ์ใดก็ได้ จ้ะแม่ปอยก็ หั่นแล้วนะจ้ะนี่ แม่ปอยจะใส่ถ้วยแบบนี้นะจ้ะถ้วยเป็นถ้วยน้ำจิ้มนะจ้ะหรือว่าผู้ใดมีพิมพ์มีหยังใช่เนาะจ้ะสามารถเทใส่ได้คือกัน นี่จ้ะแม่ปอยจะใส่ถ้วยขนาดหนึ่งออนนะจ้ะ เนื้อบักม่วงตามมักเลยเด้อจ้าใส่หน่อยใส่หลายตามมักเลยจ้ะนี่ แม่ปอยก็ใส่ประมาณ ห้าชิ้นนะจ้ะนี่จะได้ประมาณนี้ หยอดน้ำกะทิได้เลยจ้า ตอนนี้น้ำกะทิเริ่มอุ่นแล้วนะจ้า จ้ะตอนนี้แม่ปอยหยอดแล้วเรียบร้อยแล้วนะจ้า เอาไม้จิ้มฟันนะจ้ามาจิ้มฟองอากาศออกนะจ้าเพื่อที่จะให้หน้าวุ้นนะ เรียบเนียนนะจ้า จ้า เดี๋ยวรอให้วุ้นเซตโตแล้วค่อยกลับมาพ้อกันใหม่นะจ้า เสร็จแล้วเรียบร้อยจ้า วุ้นบักม่วงของแม่ปอยนะจ้า นี่จ้า นี่จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้นี่จ้า มาเด้อจ้ามากินวุ้นบักม่วงกับแม่ปอย จ้า อืมจ้า มื้อนี้แม่ปอยก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะจ้า ฝากกดติดตาม แล้วก็อย่าลืม กดกระดิ่งแจ้งเตือนพร้อมนะจ้าเพื่อที่จะบ่ได้พลาดรับชมคลิปต่อไปของแม่ปอย มื้อนี้แม่ปอย ขอตัวลาไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะ